สวัสดีครับผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับวันนี้กลับมาอีกหนึ่งวันนะครับกับการส่งมอบรถนอกสถานที่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับอยู่ที่เกาะลันตาผมข้ามเกาะมานะครับ อ่าเนี่ยครับ นี่ครับทะเลสวยเลยนะครับผมจอดอยู่ในรีสอร์ทลูกค้านะครับตรงนี้ อ่าด้านหน้าเราเนี่ยเป็นตัว Ford Everest นะครับตัว Titanium Plus นะครับเราตกแต่งเพิ่มเติมให้ดูสวยขึ้นดุขึ้นนะครับตรงนี้อ่ะเริ่มจากอ่าด้านหน้าเลยนะครับตรงนี้ กระจังหน้าเดิมนะครับเดิมๆแล้ว Everest Titanium Plus เนี่ยครับเป็นสีโครเมียม นะครับเราก็ปรับเปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้าเป็นดำด้านนะครับเป็นอ่าม้ามัสแตงนะครับตรงนี้แล้วก็มีไฟสามดวงตรงนี้นะครับ อะคริลิกเราใส่เป็นตัวโครเมียมนะครับตรงนี้ ชุดแต่งด้านล่างเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับตัดชายกันชนเป็นดำด้านที่เหลือเป็นดำเงาทั้งหมดให้ดูกลืนกับตัวรถไปเลยนะครับให้ดู body มันดูใหญ่ขึ้น นี่ครับ ด้านหน้า นะครับ ชุดครอบรวมทั้งหมดรอบคันนะครับเราใช้เป็นดำด้านนะครับชุดครอบรวมไม่ว่าจะเป็น ครอบกระจก อ่าครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายกันรอยมือจับ อ่าครอบฝาถังนะครับ ตรงนี้ครอบไฟท้ายทุกทุกอย่างเราใช้เป็นของดำด้านทั้งหมดตรงนี้คิ้วล้อด้านหน้านะครับตรงนี้ เป็นแบบสามนิ้วแบบเรียบเป็นชุดเดียวกับของวิกเตอร์เขา ล้อหน้าเราใส่เป็นของเอาตัวสปอร์ตมานะครับและย้ายเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ลมยางนะครับตรงนี้เอาใส่เป็นของสปอร์ตเป็นดำเงาเพื่อให้รถดูดูหรูดูอะไรอ่าดูหรูดูดุดันมากขึ้นนะครับ นี่ครับตัวก็ ครอบแก้มเราทำเป็นดำด้านทั้งหมดกระจกเห็นไหมครับ ดำด้านหมดเลยฟิล์มที่ติดตั้งเป็นเซรามิกนะครับ ชายบันไดของเดิมมันเป็นอลูมิเนียมด้านล่างนะครับเราก็ wrap สติ๊กเกอร์เป็นสีดำดำด้านไป นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับตรงนี้ นี่ครับอยู่ที่เกาะลันตา นี่ครับ ด้านหลังชายกันชนวิกเตอร์นะครับตัดสีดำด้าน ตัวชุดครอบกันรอย นี่ครับ คาดหลังแบบมีไฟนะครับ เสาฉลาม ลองดูรอบๆคันนะครับตัวนี้เป็น Titanium Plus นะครับ ราคาหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับ อ่า ออกมาจากปทุมเมื่อวานนะครับจังหวัดออกมาจากจังหวัดปทุมเมื่อตอนบ่ายโมงนะครับมาถึงที่นี่ตอนตีหนึ่งก็ตอนเช้าก็นั่งแพข้ามมาที่เกาะนะครับ อลองดูมุมตรงนี้หน่อยครับ นี่ครับ สวยงามนะครับตรงนี้ ลองดูภายในครับ วันนี้เรามาส่งถึงมือลูกค้าเลยนะครับมาส่งที่เกาะลันตาเลยนะครับ อ่านี่เป็นพรมดำด้ายแดงนะครับตรงนี้อาจจะเลอะทรายหน่อยหนึ่งนะครับสครับเพจกันรอย ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีกล้องหน้าติดตั้งนะครับยังติดไม่ได้เพราะฟิล์มยังไม่แห้งนะครับตรงนี้ โอเคครับ อ่า นี่กระจังเดิมนะครับ อันนี้ตัวไฟหน้าเดิมนะครับ คันนี้เราเปลี่ยนไฟหน้าด้วยนะครับเป็นไฟตัว C ด้านหลัง นี่ชุดพรมเดิม ผ้าคลุมรถแล้วก็ตัวคาดหลังของติดรถมานะครับเราคืนให้หมดแล้วก็ไฟที่เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นไฟตัว C ตรงนี้ครับ เนี่ยครับเป็นไฟตัว C มันจะขึ้นเป็นเต็มดวง ตรงนี้ครับตรงนี้เป็น แอล อี ดี สีขาว ครับหลักๆประมาณนี้ ก็โปรโมชั่นนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน ในทุก มุมประเทศของประเทศไทย สามารถซื้อรถกับเอกฟอร์ดโปรโมชั่นได้หมดนะครับผมมีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับโปรโมชั่นนะครับชุดแต่งที่ผมรีวิวทั้งหมดนะครับผมแถมให้ฟรีนะครับ ในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับแล้วมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ ก็ วันนี้ผมมาส่งรถที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ ก็เบอร์ผมเบอร์ศูนย์ แปด ห้านะครับ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 ศูนย์นะครับ โปรโมชั่นอ่าสนใจสอบถามได้โปรโมชั่นที่ไหนมายังไงในงานมอเตอร์โชว์ได้โปรโมชั่นมาแต่ยังไม่ได้รับรถหรือว่า อยากจะได้อ่าที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยลองให้ผมดูก่อนนะครับถ้าเกิดผมสู้ได้ผมจะสู้ให้นะครับก็หลักๆประมาณนี้นะครับก็อย่าเพิ่งตัดสินใจจองกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ผมลาประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้ผมส่งมอบรถเสร็จปุ๊บก็จะบินกลับไปเลยครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีส่งมอบรถอีกเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับว่ามีรุ่นอะไรที่ต้องมารีวิวอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตาม อ่ากดไลค์กดอ่ากดติดตามกด subscribe หน่อยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจกันครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมมีคลิปต่อไปมาลงรีวิวให้ดู ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับณที่นี้ โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ